อ่ะสวัสดีค่ะเมษา มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรา มาวิ่งงานนะคะ แต่งบรรดาญาติญาติกันนะคะ มาเลยค่ะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ งานแรกนะคะ ที่ เซนต์โทเปสนะคะ นนทบุรี นะคะ วันนี้มีญาติญาตินะคะ ทั้งหมด สี่ท่านนะคะ เออ เราก็มีหน้าที่นะคะ แต่งไปเมาส์มอยไป เอ้ยไม่ใช่นะคะ แต่งไปนะคะ ให้ญาติญาติสวยนะคะ ดู วิธีการติดขนตาปล่อยขนตานะคะ เป็นแบบ feel ธรรมชาติ ดู before นะคะ and after ไปก่อนนะ ส่วนหนึ่งนะคะ เราว่านะคะ ญาติเนี่ย ก็สำคัญนะคะ ไม่แพ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนตัวนะ เราว่าญาติต้องแต่งหน้าด้วยนะคะ วันนี้วันนี้นะคะ มีน้องเมย์นะคะ อันนี้น้องเมย์นะ มาช่วยลงรองพื้นนะคะอ่ะเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้สำหรับคุณแม่นะคะ อ่า ส่วนคุณแม่ อันนี้คุณแม่น่าจะเป็นคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คุณแม่เจ้าสาวนะคะ เออ ก็สวยหวานนะคะ เป็นธรรมชาติ อันนี้น่าจะเป็นน้อง หรือพี่นะคะ เห็นไหมสวย เกือบจะเป็นเจ้าสาวแล้วเห็นไหม ทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะ อ่ะมาต่อนะคะ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนะคะ วันนี้เรามาที่โรงแรม Watergate นะคะ ประตูน้ำนั่นเองนะคะ มาบ่อยนะคะ จนเกือบจะเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้วนะคะ ระหว่างที่ รอญาติญาตินะคะ รอคุณแม่นะคะ ทั้งหลายนะคะ ก็มานั่งรอก่อนนะคะ เมาท์มอยสวยหยอกสยวกสยวกกันก่อนนะคะ อาหารที่ค่ะ นั่งนะคะ พักผ่อนนะคะ เมื่อกี้ก็ไปหาอะไรมารับประทานเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะ เออ Watergate นะคะ บริการดีๆนะคะ พนักงานที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ อ่ะมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าช่วงบ่ายเนี่ย คุณแม่นะคะ เราเคยแต่งกันมาแล้วนะคะสำหรับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นงานเช้างานมั่นอะไรเงี้ยเป็นงานเช้านะคะ พอเป็นงานเย็นนะคะ คือ แต่งคนละวันกันนะคะ คุณแม่ก็เรียกเราอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ นึกถึงเมษานะคะ แต่งหน้าญาติญาติทีไรก็ต้องนึกถึงเมษาตลอดนะคะ เรียกใช้เมษาได้เสมอนะคะ ใกล้ๆไปหมดนะคะ บอกเลยนะคะ ถ้าไม่ติดงานก็ไปหมดอันนี้ after นะคะ คุณแม่อีกหนึ่งท่านนะคะ ใส่ hair แล้วก็สวยเห็นไหมนะคะ วันนี้คุณแม่นำ hair มาเองอะคุณแม่อีกคนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็น before เนาะอ่ะน้องเบียร์ทำผมนะคะ วันนี้ก็ชิลๆกันไปนะคะสามคนสี่คนก็แต่งเรื่อยๆนะช่วงบ่ายไม่ต้องรีบ จะบอกว่าสีลิปนี่คือเป็นสีโปรดปรานนะคะ ของอนาตาเซียนะคะ สีนี้รสมากค่ะ ชมพูแบบสว่างจัดเต็มมาก เข้ากับเสื้อสีน้ำเงินมาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ